ถึงต้นสัปดาห์นี้โดยรวมก็ถือว่ายังพอยิ้มได้นะคะเนื่องจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือออกมาต่างๆมากมายนะคะแม้กระทั่งว่ามีทหารกัมพูชานับหมื่นนายมาประชิดช่องอานม้าที่อุบลแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะคะหลายคนก็ไม่สบายใจแต่ว่าเรื่องนี้ทางกองทัพภาคที่ 2 ก็ออกมาแถลงการเรื่องดังกล่าวแล้วนะคะศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ค่ะแถลงสถานการณ์เมื่อวานนี้โดยปัจจุบันแนวโน้มคลี่คลายลงอย่างต่อเนื่องภายหลังการประชุม GBC ซึ่งฝ่ายไทยมีความต้องการลดความตึงเครียดและรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่โดยยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยอย่างเต็มขีดความสามารถส่วนการดูแลผู้อพยพค่ะขณะนี้หลายพื้นที่ก็มีความปลอดภัยเพียงพอในการให้เดินทางกลับภูมิลำเนาภายใต้การกำกับดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่โดยปัจจุบันยังมีผู้อพยพอาศัยในศูนย์พักพิง 17 ศูนย์ 1,173 คนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีอย่างไรก็ตามค่ะยังคงมีบางพื้นที่ที่หลงเหลือพวกวัตถุระเบิดหรือว่าวัตถุต้องสงสัยตกค้างซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็เก็บกู้จากเจ้าหน้าที่ค่ะหากประชาชนพบวัตถุต้องสงสัยให้รีบแจ้งฝ่ายปกครองหรือตำรวจทันทีเพื่อประสานหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดมาดำเนินการนะคะโดยล่าสุดมีข้อมูลจากกองบัญชาการกองทัพไทยรายงานว่าในระหว่างวันที่ 1 ถึง 9 สิงหาคมศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติจำนวน 15 ชุดปฏิบัติการร่วมกับชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เข้าเก็บกู้วัตถุระเบิดจากการโจมตีของกัมพูชาในพื้นที่ชายแดน 4 จังหวัดรวม 384 รายการทั้งจรวด BM-21 กระสุนปืนใหญ่ลูกระเบิดคอแล้วก็วัตถุระเบิดชนิดอื่นๆด้วยค่ะ ส่วนกระแสข่าวลือที่อ้างว่ามีทหารกัมพูชาหลายหมื่นนายเคลื่อนพลเข้ามาบริเวณช่องอานม้าอุบลราชธานีหลายฝ่ายกังวลใจล่าสุดเพจกองทัพภาคที่ 2 ค่ะได้โพสต์ข้อความของพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่ 2 ยืนยันหลังลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ที่ช่องอานม้าบอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ปกติดีค่ะแล้วก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นไปตามภารกิจติดตามความมั่นคงชายแดนและได้ตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ